พ่อก็พ่อใหญ่หลอดอีกแล้วครับ จ้องพ่อใหญ่หลอดคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่หลอดมาเทปูนซอยลุงครับเลยบ่ได้มื้อวานเลยบ่ได้ ไปเบิ่งยามพี่ยามน้องครับก็ขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อ ครับแต่ว่า ผมก็สิไล่เบิ่งที่หลัง ยากหลายพี่น้องเมื่อยเกือบตายครับ ปูน สองตันพี่น้อง นี่ละมื้อนี้พ่อใหญ่หลอดเลย ถ่ายอยู่เฮือนลุงนี่แหละครับสวนผักเพิ่นปลูกไว้นี่ก็พอดีมาเทปูนก็เลยได้ ได้คลิปหนึ่งพอดีพี่น้อง ค่าจ้างพอดีนี่แหละ นี่ครับพี่น้องผักอีตูแมงลักห้องงามๆครับ ครับ อันนี้มะละขี้นกพี่น้อง หน่วยสุกนะครับ ครับ ครับ นี่พี่น้อง กำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามงามขอโคตรก็กำลังงามครับนี่ ครับ ครับ นี่เบี้ยผักกาดพี่น้อง ลุงเป็นของกะวานครับนี่ของกะออกครับ แต่ว่าเจ้าผักกาดนั้นผมก็บ่ได้ถามเพิ่นครับ ครับ งามครับครับพี่น้อง มะละขี้นกเบิ่งนะครับ เอาไปให้แม่อุ๋ยกินเบิ่งเด้เนาะครับเนาะ แม่อุ๋ยกินแซ่บ กับแม่รัดครับนี่ เฮ้ยครบดังโปะเลยครับผมว่านี่ หมากมะละขี้นกครับ นี่ครับ นี่ครับ มะเขือกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ครับ ผักอีตูงามครับพี่น้องพี่น้อง เอ๊ะปูนผมก็แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เขาไปยามพี่ยามน้องเลยมื้อนี้ยากหลายครับ เดี๋ยวมื้อแลงย่านนอนได้นอนดึกอยู่ผมสิ ไปหายามพี่ยามน้องครับ ว่าอย่าซ่าเด้อพี่น้องเด้อ ไม่หลอดมือยากก็ยากคือกัน นี่ครับบักเขือ ครับพี่น้อง เหลืออัน ผักกาดเบี้ยผักกาดครับเพิ่นหวาน อยากของหวานกับบ่ยากเลยครับพี่น้อง คุณครับทางทึ่ง ครับ ดกคักอีพี่น้องลำไยครับ ลำไยครับของหวาน ครับ ปลาบักเขือพี่น้อง ยอดมะละขี่นกครับนี่คุณ งามครับพี่น้อง เก็บไปให้เพื่อนๆถึงซุ่มบนเฮ็ดซ่อง แนวอยู่ในกินเด้เนาะครับเนาะ ซุ่มเพิ่นกินเป็นตาแซ่บไหมครับ ครับ นะครับพี่น้อง ซักข้างมันครับนี่ กำลังจะขึ้นข้างพี่น้อง ครับ ครับ หลายครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ คันดูปลูกบ่ขี้ข้านเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าปลูกแล้วบ่ดูแลก็บ่ได้กินเด้ครับ บ่แม่นดูปลูกซื่อๆต้องดูดูแลนำครับ ผู้ลางคนปลูกแล้วบ่เบิ่งจักเทื่อว่าสิได้กินบ่แม่นเด้ ครับไปก็เห็นแต่ห้อยปลูกแล้วครับจักแมงหยังแหน่แล้วสิจ่อกินพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง นะครับ ครับ พี่น้อง แมงลักกำลังงามครับ ข้าวโพดก็กำลังงามพี่น้อง ครับผมเพียนี่เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพญาหลอดเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ให้หาคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ